สวัสดีค่ะพั้นช์ค่ะตอนนี้นะคะอยู่กับพั้นช์ในช่วง MUSIC GURU นะคะ
ก็จุดประสงค์เธอยังไม่ชัดเจนคำตอบของฉันก็เลยมัวมัว
ก็มีเทคนิคง่ายๆของพั้นช์นะคะในวิธีการแต่งเพลงของพั้นช์เทคนิคของพั้นช์เนี่ยจริงๆแล้ว มันจะอยู่ในช่วงของ อารมณ์ศิลปินนะตอนนั้นนะคะว่าอยู่ดีๆเราก็ฮัมเพลงขึ้นมาฮัมเมโลดี้ขึ้นมาก่อนพอเราฮัมเมโลดี้ปุ๊บแล้วเราก็ตามไปด้วยเนื้ออย่างท่อนเล็กๆท่อนหนึ่งเนี่ยค่ะแล้วเราก็กลัวว่าเราจะจำไม่ได้เราก็เลยต้องอัดใส่โทรศัพท์เนี่ยแหละเวลาที่เรานึกขึ้นได้ว่าต่อไปเราจะแต่งทำนองแบบนี้หรือว่าเนื้อร้องแบบนี้ยังไงเราก็จะอัดใส่ไว้ในโทรศัพท์เพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมค่ะเวลาเรากลับมาฟังทีหนึ่งเราจะได้แบบ ทำให้มันไหลลื่นไปจนจบเพลง
ก็จุดประสงค์เธอยังไม่ชัดเจนคำตอบของฉันก็เลยมัวมัว เหมือนเหมือนเกือบเกือบคล้ายคล้ายบลาบลาฉันเองทำตัวไม่ถูก
โทรศัพท์เนี่ยสามารถช่วยคุณได้ค่ะเวลาที่เราอยากจะคิดอะไรตอนนั้นหรือว่ามีไอเดียอะไรเก๋ๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เมมไว้ในโทรศัพท์หรือว่าร้องไปเลยสดๆในโทรศัพท์ได้เลย
นี่ นี่นี่ บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากพี่
ครับ
ครับ
ของคนที่เป็นแบบนักร้องอะไรเงี้ยทุกคนจะต้องแบบว่ามี
ครับ
feeling แบบ
ความคิดแรกอ่ะ
อืม
มีคือบางทีเราไปเจอเหตุการณ์อะไรมา หรือว่าอาจจะรู้สึกแบบอะไรบางอย่าง
อืม อืม
อาจจะเจอคนรอบข้างหรืออาจจะเจอกับตัวเองอะไรเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับความรักอะไรก็ได้นะครับผมว่าบางทีมันจะมี feeling ที่อยากจะเอามาใช้กับเพลงของเราเอง
ปิ๊งแล้วปึ้งออกมาอะไรเงี้ย
ใช่คือ
เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมาแบบไม่ทันตั้งตัว
ถูกต้องเพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่เป็นนักร้องเนี่ยถ้า
อืม
ครับ
หากว่าได้ร้องเพลงที่ตัวเองอินเนี่ยมันจะอินมากแล้วมันจะถ่ายทอดออกมาได้ดี
ครับ อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยบางทีเราสมมุติว่าเราไป get อะไรมาเราไปตกผลึกเรื่องราวอะไรมาเนี่ยเราก็จะเอามาอย่างที่ท่านเขาบอกก็คือเขาก็จะแบบ
อัดเสียงไว้ก่อน
อัดเสียงไว้เป็นฮัมๆไว้ก่อนหรือว่าอาจจะเป็น
วิธีของพั้นช์วิธีเดียวกับพี่ต้าพาราดอกเลยผมเคยคุยกับเขา
ใช่ โอ้
ครับ
จริงเหรอฮะ
พอนึกอะไรออกปุ๊บเขาจะร้องฮัมหรือพูดออกมาเป็น wording ที่เขาชอบ
ครับ
อืมอืม
อย่างเช่นบางคำที่เขาชอบแล้วอยากให้มันเป็น
ครับ
ใช่ใช่
เนื้อเพลงขึ้นมาเขาจะอัดเก็บไว้ก่อน
จริง
เพราะว่ามันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าตกผลึกความคิดแรก
ถูกต้อง
ความคิดแรกจะเป็นความคิดที่มันสะอาดที่สุดแล้วมันเจ๋งที่สุดอะ
จริง
อ่า
เพราะว่าบางทีเราอาจจะจำเนื้อได้นะว่าเรา
ใช่
อ่าฮะ
คิดไว้เมื่อกี้เราชอบคำนี้
ครับ
แต่ว่าพอผ่านเวลาไปเราอาจจะตกผลึกคำบางคำในนั้นเนี่ยมันอาจจะแปลงเป็นคำอื่นไป
อืม
พอเราไปเจออย่างอื่นมาเราไขว้เขวเปลี่ยนเรื่อง
ซึ่งอาจจะไม่สวยเหมือน อาจจะไม่สวยเหมือน word
ใช่
ไปฮะ
แรกที่เราปึ้งออกมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวิธีการคือโทรศัพท์ทุกวันนี้มันมีระบบเนี้ย
ถูกต้อง ใช่ใช่อัดได้
ใช้ง่ายมาก
ง่ายนะ อืม
ส่วน
เก็บไว้ล็อกไว้ล็อกไว้อะไรเงี้ย
ของผมนี่จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเขียน
ครับล็อกไว้ล็อกไว้
ครับ
คือใช้โปรแกรมเขาเรียกแอปที่เป็นแบบโน้ตอะไรอย่างเงี้ยก็จะเขียน
อันนี้ก็อีกทางหนึ่ง notepad อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เขียนเอาไว้แต่ว่านี่ก็จะมีปัญหาเยอะเหมือนกันเพราะเขียนที่บอกว่า
อืม
เขียนกับพูดเนี่ยมันต่างกัน
มันไม่เห็นภาพ
เขียนตรงแบบโอ้โหกว่าจะจิ้มเสร็จปึ๊ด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 กว่า
นะ
อืม
จะเสร็จปุ๊บลืม
แล้วบางทีเสียงของเรามันอาจจะมีเมโลดี้มาอยู่ในนั้นที่เรานึกออกตรงนั้นอาจจะฮัมแถมไป
อ่าใช่ใช่ ถูกต้อง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นต่อยอดเป็นเพลงได้เร็วขึ้นกว่าแต่วิธีเขียนก็สวยเป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ ถูกต้องครับก็เพราะฉะนั้นนะถ้าใครที่ถนัดแบบไหนก็ลองแบบนั้นแล้วกัน
ครับ ก็แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนนะ
ครับอันนี้เป็นการแบบวิธีของพั้นช์คือปะติดปะต่อเก็บเล็กผสมน้อย
นะครับ เออ
ครับ
ไปเจอเรื่องราวอะไรแล้วก็นึกเป็นเนื้อเพลงขึ้นมาก็ฮัมเก็บไว้ร้องเก็บไว้นั่นเอง
ใช่ ครับ
อืม
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี